ครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการนะครับ ล้างหน้าเตารีดนะครับหน้าเตารีด รีดแล้วก็ มีรอยไหม้แบบนี้นะครับเราจะใช้อะไร ล้างแทบจะไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ ขูดแทบจะไม่ออกแล้วนะครับ นะใช้ไขควงขูดแทบจะไม่ออกเลยนะครับ ผมจะมาบอกว่าต้องใช้น้ำยาตัวไหนนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับ เป็นน้ำยานะฮะ ล้างแอร์นะครับเนี่ยล้างคอยร้อนคอยเย็นนะฮะไอตัวนี้นะครับนะฮะ ผมลองใช้ดูแล้วนะครับนะไม่ทำลาย หน้าเตารีดแล้วยังกัด สิ่งสกปรกออกเกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างกันแบบสดๆเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เท นะ ไม่ต้องเยอะครับ เทนิดหน่อย เนี่ย ก็ เนี่ยเพื่อนๆ ใช้แปรงธรรมดานะฮะจุ่ม ลงไปครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับเพื่อนๆนะ เทคนิคนี้ถ้าไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย ทิ้งไว้สักพักนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ สิ่งสกปรกมันออกมาเลยนะครับตามรูอะไรต่างๆนะเพื่อนๆนะ คราบน้ำคราบตะกอนอะไรต่างๆอ่ะที่อยู่บนรูของ พวกเตารีดไอ้น้ำต่างๆนะครับนะฮะ เห็นไหมครับสิ่งสกปรกนะฮะบางที เราใช้เตารีดไอ้น้ำแล้วมันไม่ออกมาตามรูเนี่ยนะฮะใช้ตัวนี้เลยครับ นะ ฮะเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับแป๊บเดียวออกแล้วเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ ล้างกันสดให้ดูแล้วนะครับ นะฮะ นะฮะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่มายากลนะครับนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดมันคราบมันไหม้แรงๆเงี้ยกว่านี้นะเพื่อนๆนะ สองรอบก็พอแล้วครับนะครับ นะ ก็ใช้ผ้าเช็ดเลยครับ ใหม่ไหมครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคง่ายๆไม่ต้องไปใช้สกอตไบรท์ไม่ต้องไปใช้ กระดาษทรายอะไรขัดยุ่งยากนะครับ นี่ก็ยังเหลือนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาอีกรอบอันนี้ขนาดยังไม่ได้ทิ้งไว้นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆเพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ อันนี้ไม่แทบจะไม่บอกใครเลยนะครับเนี่ย สำหรับช่องนี้โดยตรงนะครับ เพื่อนๆถูกใจก็กด Subscribe กดถูกใจกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ